สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าชาวตุลลัคนาตุลจะเป็นยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกนะครับสำหรับ ชาวตุลได้เป็นไพ่ Emperor Four of Pentacles Nine of Pentacles ใบสุดอ่า Death นะครับอีกใบหนึ่งคือใบ Five of Wands โอ้ชาวตุลลัคนาตุลคงต้องระมัดระวังมากกว่าปกตินิดนึงนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูคือแบบไพ่มันค่อนข้างดูมีพลังงานของความรู้สึกที่น่าจะเป็น negative อยู่พอสมควรเราอาจจะต้องพยายามถอยบทบาทตัวเองออกมานะดาวไพ่ประจำตัวได้เป็น Nine of Pentacle เนาะแปลว่าเก้าเหรียญเก้าเหรียญเนี่ยคือการอยู่เพียงลำพังโดดเดี่ยวนะครับนั่นแปลว่าเราอาจจะต้องปลีกวิเวกมากขึ้นหรือเราอาจจะต้องพยายามมี safe zone ของตัวเองให้มากหน่อยหรือพยายามรักตัวเองเข้าใจตัวเองพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นถามว่าพัฒนาแล้วเขาจะกลับมาเหรอมันคนละเรื่องนะครับมันคนละเรื่องคำว่าพัฒนาตัวเองแปลว่าเราทำให้ตัวเองดูดีมีเสน่ห์มีคุณค่ามันอาจจะดึงดูดใจของเขาก็ได้หรือไม่ดึงดูดใจก็ได้ไม่ได้แปลว่าเราทำสิ่งหนึ่งเพื่อให้ได้สิ่งหนึ่งเสมอไปแต่มันทำเพื่อให้เรามีคุณค่าหรือมีความรู้สึกหรือรักตัวเองในสิ่งที่ตัวเองเป็นแล้วคุณจะทุกข์น้อยลงนะครับหรือไม่ทุกข์เลยก็ได้มันอยู่ที่มุมมองความรู้สึกของตัวคุณเองนะอิทธิพลของชาวตุลลัคนาตุลเนาะดาวประจำตัวเนี่ยได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนกรรมะได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะจริงๆมันต้องดีนะแต่ไพ่ยังไม่ไม่ไม่ได้แบบเหมือน โชว์ความรู้สึกว่าแบบเออเราจะดีขนาดนั้นอาจจะเป็นเพราะดาวอังคารเนี่ยคือดาวความรักของคุณเนี่ยโคจรไปเป็นวินาศกับดวงชะตาวินาศคือเรือนที่สิบสองนะครับมันเป็นเรือนของความ เงียบงำนะครับแล้วเป็นตำแหน่งมหาจักรดาวยงยศด้วยเออเราจะไปเอาอะไรกับเขาเนี่ยมันยากลำบากมากเลยเพราะอะไรครับเพราะดาวมันเป็นมหาจักรในเรือนวินาศมันแปลว่าเราต้องทำอะไรเนี่ยต้องแบบ บุกบาฝ่าฟันนะครับกับในเรื่องของ ความรู้สึกสิ่งต่างๆอย่างเงี้ยต้องเคารพในการตัดสินใจของเขาอีกนะครับ Emperor อย่างเงี้ยเออประมาณนั้นคุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมฉันต้องเคารพเขาด้วยอ่ะอืมจริงๆคนเรารักกันต้องเคารพความรู้สึกระหว่างกันและกันครับต่อให้เขาจะผิดแค่ไหนต่อให้เขาจะไม่ดีแค่ไหนเราต้องเคารพในสิ่งที่เราเลือกเราต้องเคารพในสิ่งที่เรา ใช้ชีวิตร่วมกันตัดสินใจร่วมกันเอาจริงอยู่แหละผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามผิดมันคนละเรื่องกับการเคารพสิทธิ์ของกันและกันถูกไหมอ่าเราต้องเคารพในสิทธิ์ของกันและกันความเป็นเสมอภาคความเป็นคนนะครับหรือความเป็นอะไรแบบเนี้ย มันมีอยู่เนาะแต่ถ้าเราจะคิดว่าแบบเออเราจะเอาความผิดของเขามาหักล้างทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนี่ยมันก็คงจะไม่โอเคหรอกดังนั้นเนี่ยพยายามอย่าไปแบบตรงนั้นมากเกินไปนะครับเพราะอะไรครับเพราะสุดท้าย Ten of Wands เราอาจจะต้องแบกภาระความรู้สึกของตัวเราเองนะมากขึ้นยิ่งทำที่แทนที่เราจะแบบ ปลีกวิเวกไปอยู่กับตัวเองก่อนเลยนะครับเก้าเหรียญเนี่ยน่าจะดีกว่าบางครั้งอ่ะการที่เราแบบปลีกวิเวกไปเนี่ยมันดูเหมือนหนีปัญหาแต่จริงๆเราไม่ได้หนีครับเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ได้แบบ ยังไงดีล่ะเราไม่ได้ทิ้งปัญหาแต่เราไป เยียวยาความรู้สึกของตัวเอง ถูกไหม อ่าปัญหาความรักความสัมพันธ์มันขึ้นอยู่กับคนสองคนไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราคนเดียวสถานะที่เขาทำกับเราเนี่ยมันคือเหนือการควบคุม ขนาดเรายังห้ามใจให้เราไม่โกรธไม่ได้เลยเรายังห้ามใจให้เราไม่รักเขายังไม่ได้เลยถูกไหมแล้วเราจะไปห้ามให้เขาอ่ะ ไม่ทำไม่แบบนั้นแบบนี้กับเราอ่ะบอกเลยว่ามันยากมากเลยครับเนาะประมาณนั้นอ่ะมันก็คงต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะมีไพ่เดทแต่ใครมีความรู้สึกว่าแบบมันไม่ไม่ไม่โอเคแล้วอ่ะมัน toxic เกินมันเป็นปัญหามากเกินไปเดทมาแล้วแสดงว่าคุณอาจจะกำลังตัด เขาออกจากชีวิตของคุณได้แล้วนะครับเพราะคุณรู้สึกว่าคุณแบกภาระมามากเกินไปคุณยึดติดมานานเกินไปตอนนี้คุณเห็นค่าของตัวเองแล้วนะครับคุณรักตัวเองมากพอแล้วคุณเคารพในสิทธิของความเป็นคู่ของกันและกันมากพอแล้วคุณรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่อ่ะ เนาะคุณก็โอเคคุณก็ปล่อยวางคุณก็ละทิ้งคุณก็เดินมาเลยนะครับ move on เลยเดทมาแล้วมันถึงเวลาที่คุณจะต้องเลือกทางนะครับแบบนั้นเป็นต้นทีนี้เรามาดูกันต่อว่าแล้วคนที่จะยังคงอยู่ล่ะจะยังไปได้ไหมเพราะคนที่จบเขาก็จบได้แล้วนะครับคนที่ยังไม่จบล่ะจะจะไปต่อยังไงเดี๋ยวเรามาดูไพ่ต่อ ราชินีถือไม้ เจ็ดไม้ หกเหรียญ เจ็ดเหรียญ ใบสุดท้ายเด็กถือเหรียญโอ้นะครับสิบไม้มาอีกหนึ่งเนาะเดี๋ยวอิทธิพลใต้สำรับเปลี่ยนใหม่แล้วกันเป็นเอาสิบไม้มาไว้เอาหนึ่งเด็กถือเหรียญไปไว้นะครับ ตำแหน่งไม่เกี่ยวกันนะครับผมแค่จับให้สิบใบครบเท่านั้นเองคืออยากจะบอกว่าสิบไม้มานะแปลว่าคุณต้องอดทนมากกว่าปกติหน่อยนะสำหรับชาวตุลนะเพราะว่าในช่วงนี้นะครับ ตามจริงดาวประจำตัวเป็นตำแหน่งราชาโชคนะครับมันแปลว่าตามจริงคุณมีเสน่ห์นี่ นะครับราชินีถือไม้เนี่ยผู้ทรงเสน่ห์เลยจริงๆอ่ะคุณใช้เสน่ห์ของคุณให้เป็นประโยชน์ได้นะ นะครับเพราะอะไรเพราะเรามีความรู้สึกที่สามารถดึงดูดใจของเขาได้มากเลยและก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ย ทำให้เขาหันกลับมามองคุณได้หกเหรียญเนี่ยการดูแลการเอาใจใส่หรือความรู้สึกที่ มอบแบบให้เวลากับเรามากขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่ชาวตุลจะได้รับโอกาสในสิ่งเหล่านี้มากขึ้นเพราะดาวประจำตัวได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับแต่ราชาโชคไม่ได้แปลว่าเราจะต้องแบบโอ้ยทุกอย่างเราได้เปรียบหมดนะไม่ใช่นะครับแต่หมายความว่าเรามี passion เรามีแรงดึงดูดเรามีความรู้สึกที่จะทำให้เขาอะดึงดูดเข้าหาเรามากขึ้นเพราะยังไงความรักความสัมพันธ์ดาวความรักไปตกในภพเรือนวินาศนะและเป็นตำแหน่งมหาจักรมันไม่ง่ายนะที่เราจะทำอะไรแล้วมันจะมีผลไปถึงใจของเขาได้แบบเต็มๆอ่ะยกเว้นแต่เราจะ ทำแบบให้เรามี passion ต่างๆที่ดีนะครับ passion หมายถึงแรงกระตือรือร้นหมายถึง ความรู้สึกที่ ตื่นเต้นหวือหวาอะไรแบบนี้ครับทำให้เขามีความรู้สึกแบบอยากคุยอยากเข้าหาอะไรแบบนี้เออมันเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจนั่นแหละครับนั่นแหละเขาเรียกว่า passion เนาะเออมันก็คือแบบ เป็นสิ่งที่เราทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีเนาะเจ็ดไม้บางทีเราอาจจะต้อง action ในบางสิ่งบางอย่างมากขึ้นอีกสักหน่อยหนึ่งเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันดูแบบ มีความต่อเนื่องแต่ถ้า action มากเกินไปเราก็รู้สึกเหนื่อยได้นะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปเด็กถือเหรียญเนาะกับเจ็ดเหรียญเนี่ยมันยังพอที่จะมี ผลลัพธ์ที่ดีเจ็ดเหรียญเนี่ยแปลว่าเออเราทำอะไรเนี่ยนะครับแล้วเราเนี่ยรอผลที่เราจะได้เนี่ยมันจะได้เช่นสมมติว่าเราทำดีกับเขาโอเค เขาก็มีโอกาสที่จะเห็นถึงความรู้สึกความจริงใจของเราก็น่าจะตอบรับไมตรีจากเรามากขึ้นหรืออาจจะเห็นเราในเวอร์ชั่นใหม่ที่ดีกว่าอะไรเงี้ยถ้าเรารู้จักที่จะปรับและเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับสถานการณ์ทำให้เขาอยากจะเข้าหาเรามากขึ้นก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเลยบอกเลยว่ามีไพ่ Nine of Pentacles กับไพ่ The Emperor เราอาจจะต้องรักและเคารพในความรู้สึกของกันและกันให้มากขึ้น รวมไปถึงเราอาจจะต้องอยู่กับตัวเองสักระยะหนึ่งอะเพื่อที่เราจะได้แบบเหมือนเอ่อหาจุดกึ่งกลาง หาจุดความรู้สึกของเราให้มากขึ้น จริงๆเขาก็ยังรักเราอยู่แหละนะครับ หรืออาจจะยังรู้สึกดีกับเราแหละ แต่บางครั้งอ่ะปัญหามันเกิดขึ้นจาก ร้อยแปดแล้วแต่คนอ่ะ บางคนก็เกี่ยวกันในเรื่องของความไม่เข้าใจ บางคนก็เกี่ยวกับ long distance คือความรักทางไกล บางคนก็เกี่ยวพันกับในเรื่องของ เคมีเข้ากันไม่ได้ บางคนก็เกี่ยวพันกับ third party บางคนก็เกี่ยวพันกับครอบครัว บางคนก็เกี่ยวพันกับลูก มันมีเยอะแยะ หรือบางคนก็เกี่ยวกับเงิน มันมีเยอะแยะครับ ที่มันจะเกี่ยวพันแต่ละคนแบบสาเหตุน่ะ มันผิดใจเหมือนกันแต่ ข้อที่ไม่เหมือนกันคือสาเหตุ ถูกไหมครับ เราก็ต้องเคลียร์ ต้องคัด ต้องจบ เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ยืดเยื้อไม่คาราคาซัง แต่มันดีกว่าสมัยก่อนอยู่แล้วนะ เพราะสมัยก่อนอังคารเล็งเสาเนี่ยบอกเลยว่ามันทุกข์ระทมมากๆเลยอะแต่ตอนนี้นะครับมันเริ่มแบบโอเคแหละ ถึงจุดที่เราอาจจะต้องแบกภาระแต่สุดท้ายอะถ้าเราแบบมาถูกทางมันก็มีโอกาสที่จะมีแรงดึงดูดและ passion ที่ดีและพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้นก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ ลองรักตัวเองมากๆนะ แล้วเขาอาจจะเห็นถึงคุณค่าของความรู้สึก แล้วทำให้เขาอยากจะเข้าหาเรามากขึ้นก็เป็นไปได้สำหรับใครที่ยังอยากไปต่อ ส่วนใครที่ไม่อยากไปต่อก็ expire date เลยนะครับ จบ ก็ฝากไว้ทั้งหมดนี้เป็นความรักความสัมพันธ์แบบโดยภาพรวมอาจจะยังไม่ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อย แล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวม แต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ Boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจและ support กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ